สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องวิโอพายครับ วันนี้พาทุกท่านมางาน Trunk Show ของ Igarashi ครับ จริงๆ หลายๆ คนอาจจะรู้จัก Igarashi จากหลากหลายท่านไปแล้วนะ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้ลองตัดจาก Igarashi เลยครับ ถือเป็นหนึ่งช่างกางเกงนะครับที่ตัด trouser มาอย่างยาวนานนะครับ จริงๆ แล้วประวัติเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจแล้วกันอ่ะผมพูดว่าตอนที่เขาเรียนมหาวิทยาลัยครับเขาเลือกเรียนสายที่เกี่ยวกับด้านกีฬานะแล้วเป็นแบบคนที่เข้าใจสรีระของนักกีฬาเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบช่วงต้นขาหรือว่าช่วง hip หรือช่วงสะโพกใดๆก็ตามของคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับพอเป็นการเรียนที่เกี่ยวกับ anatomy ใดๆก็ตามครับทำให้คุณ Igarashi เนี่ยมีความสามารถในการเข้าใจสรีระจากการวัดตัวได้ดีกว่าคนอื่นแล้วกันนะครับหลังจากที่เขาเรียนจบครับเขาก็เริ่มต้นทำงานให้กับ Star Bergo ครับเป็นการ training เพื่อที่จะผลิตกางเกงอย่างเดียวนะครับเป็น trouser making อย่างเดียวให้ Star Bergo ประมาณ หก ปีครับผมซึ่งถือเป็นระยะเวลาที่ทำให้เขาได้เริ่มต้นลองผิดลองถูกกับสไตล์ที่เขาชื่นชอบแล้วกันนะครับจนในที่สุดเขาได้เปิดแบรนด์เมื่อย้อนกลับไป สิบ ปีครับประมาณปี สองพันสิบสี่ Igarashi เปิดตัวมาแล้วเนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากคนญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ Igarashi ทำได้ดีกว่าคนอื่นเนี่ยคือการสร้าง balance ให้กับตัวคนใส่แล้วกันนะครับพอพูดถึง Igarashi ก็ถือเป็น trouser maker อันดับ top top ของคนญี่ปุ่นนะครับเป็น top of mind เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับคุณ Igarashi เนี่ยก็ได้มีตัวแจ็คเก็ตที่เป็น casual jacket วางขายด้วยนะครับตัวที่วางอยู่ที่ร้านเนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับถ้าใครอยากจะได้เป็น เอ็ม ที เอ็ม jacket สไตล์ Igarashi จริงๆ ซึ่งมันแตกต่างจากสไตล์ที่เราเห็น ready to wear ทั่วๆไปนะครับก็สามารถมาดูได้ที่งาน Trunk Show เช่นเดียวกันครับทีนี้พอมาดูถึง Igarashi ครับผมคิดว่ามันมีลักษณะการตัดเย็บอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับหนึ่งคือมันเป็น ready to wear ด้วยครับ ready to wear ที่ว่าเนี่ยก็คือเราสามารถสั่ง ready to wear จากร้านอย่าง Decorum ได้นะฮะครั้งหนึ่งเขาเคยเอา ready to wear ของ Igarashi มาวางไว้ที่ Decorum ครับผมซึ่งสไตล์มันอาจจะมีความแตกต่างเล็กน้อยแล้วกันว่าเราอาจจะรู้สึกว่าช่วง hip มันค่อนข้างเล็กอะไรเงี้ยครับตัดค่อนข้าง slim เนื่องจากว่า ready to wear ส่วนใหญ่ของ Igarashi เนี่ยมันจะออกแนวแบบตัดเพื่อคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะแต่ว่าพอเป็น เอ็ม ที เอ็ม แล้วเนี่ยผมคิดว่า made to measure เนี่ยสามารถเหมาะกับคนไทยมากขึ้นนะครับความแตกต่างซึ่งผมถามมาแล้วเนี่ยคือคุณ Igarashi บอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีช่วงสะโพกที่ค่อนข้างเล็กครับต้นขาใหญ่ ทีนี้พอตัดของคนญี่ปุ่นแบบช่วงสะโพกเล็กต้นขาใหญ่ได้เนี่ยเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยตัดง่ายกว่าเพราะช่วงสะโพกของคนไทยเนี่ยใหญ่กว่าของคนญี่ปุ่นนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Igarashi มีความแตกต่างจากเจ้าอื่นก็คือความ balance ครับจริงๆเส้นช่วงการตัดระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเนี่ยมันมีผลต่อความ balancing ของตัวกางเกงนะฮะคุณ Igarashi เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่สร้างให้ความน่าสนใจของตัวกางเกงเขาดูแตกต่างก็คือการสร้าง balance ที่ไม่เหมือนคนอื่นละกัน คือเราอาจจะเห็นแบบ ready to wear หลาย ๆ เจ้า สิ่งหนึ่งที่แตกต่างของที่นี่ก็คือว่าไอ้เส้นเป้าเนี่ยอาจจะแตกต่างไปเลย อาจจะถูก specific ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะเขาแนะนำว่าถ้าเกิดจะตัดเริ่มต้นครับอยากให้ตัด เอ็ม ที เอ็ม ก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ยครั้งที่ สอง อาจจะลองเป็น bespoke ก็ได้นะครับเพื่อที่คุณจะได้เข้าใจว่าเออ bespoke มันมีข้อแตกต่างกับ เอ็ม ที เอ็ม ยังไง หรือว่า เอ็ม ที เอ็ม มันไม่ตอบโจทย์อะไรคุณได้บ้าง ซึ่งแน่นอนถ้าเกิด เอ็ม ที เอ็ม มันตอบโจทย์ครับก็ เอ็ม ที เอ็ม all the way ครับผมคิดว่า เอ็ม ที เอ็ม เป็น option ที่ค่อนข้างดีมากๆนะฮะมาดูราคากันบ้าง ราคาเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ประมาณ หมื่น หมื่นสี่พัน กว่าบาทครับผมไล่ไปจนถึงประมาณ ห้าหมื่น เลยนะฮะก็จะแบ่งตาม tier ของ range ผ้านะครับ แต่ว่าด้วยความเจ๋งของการเป็น bespoke ครับ มันทำให้คนหลาย ๆ คนอยากจะลองตัดเป็น bespoke trouser จริง ๆ นะครับ ข้อสังเกตอย่างเดียวก็คือว่าการตัด bespoke อาจจะกินเวลานานหน่อย ยกตัวอย่างครับ ถ้าเกิดคุณตัด bespoke trouser ของ Igarashi อาจจะใช้เวลายาวนานประมาณ หกถึงเก้า เดือน แต่ว่า MTM อ่ะใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นครับ ก็ deliver ให้กับเราได้สวมใส่กันแล้วนะฮะ เพราะว่า bespoke จำเป็นต้องมี fitting หนึ่งครั้งครับที่ Decorum เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นต้องรอเขาบินมาครับ อย่างน้อยๆ คือประมาณ หก เดือน คุณ Igarashi ก็จะบินมาเพื่อลองกางเกงให้กับคุณนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่า Bespoke ก็เป็น option ที่น่าสนใจอยู่ดีครับ ใครกำลังมองหากางเกง trouser ดีๆ อยากสั่งตัดดีๆ ที่คิดว่าแบบเอออยากจะ step up จากตัวเอจิสัญญาซึ่งวางขายที่นี่ด้วยนะฮะ ก็ลองเป็น Igarashi ดูได้ครับ เดี๋ยววันนี้เข้าไปลองกันดูครับว่า fitting จะออกมาประมาณไหน พอดีผมมี specific บางอย่าง เช่นต้นขาใหญ่เป็นคนสะโพกใหญ่อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะออกมาเป็นประมาณไหนแล้วกัน สิ่งที่ยากที่สุดเลยของทั้งหมดเลยครับ คือการเลือกผ้าแล้วกันนะ เลือกผ้ายากจริงๆอะ เดี๋ยววันนี้อยู่กับพี่บอลครับ จริงๆพี่บอลเป็นคนที่ตัด Igarashi มาเยอะมากๆ
ครับผม ใช่ใช่เพราะเราพี่บอลตัดตั้งแต่ก่อนจะเปิดร้านแล้วอะไรเงี้ยกับพี่การก็เลย
ก็คือบินไปที่ตึกสตาร์เบอร์โกที่อยู่ของ
ใช่ใช่เมื่อก่อนโอโมเตซันโด
งั้นถามก่อนว่าทำไมเลือกตัด Igarashi พี่
เหมือนพี่บอลรู้สึกว่าเขาเชี่ยวชาญในเรื่องแบบตัดกางเกงโดยเฉพาะเลยอ่ะซึ่งจากประสบการณ์ที่พี่บอลตัดมาพี่บอลก็รู้สึกว่าเขาก็ expert ทางด้านนี้จริงๆอะไรเงี้ยเหมือนเมื่อก่อนพี่บอลก็เคยลองตัดจากช่างที่มันเป็น trouser maker เนี่ยที่แบบประเทศอื่นต่างประเทศแต่ว่าแบบก็ยังชอบ Igarashi มากกว่าพี่บอลว่ามันมีความละเอียดใส่ใจใน detail แล้วแบบออเดอร์ก็แบบทุกครั้งที่ออกมามันไม่ไม่ผิดจากที่
fitting ไว้
fitting ไว้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนืพี่ว่าอาจจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีจากที่อื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเออใช่ก็เลยแบบตัดกับเขามาเรื่อย
อ ม พบกับที่นี่ ซึ่งเขาเคยบอกว่า balance คือหัวใจสำคัญของการตัดของกางเกงเขาที่พี่บอลคิดว่า balance ของกางเกงของ
ๆใช่
Igarashi แตกต่างจากเจ้าอื่นยังไง หรือมีความเจ๋งยังไงพี่หลังจากลองใส่มาเยอะๆแล้ว
พูดรวมๆพี่บอลรู้สึกว่า balance ของกางเกงมันไม่ได้เหมือนพี่บอลไม่ได้บอกว่า Igarashi balance มันจะไม่เหมือนกับเจ้าอื่นแต่พี่บอลมองว่าแต่ละคนน่ะ
อืม
posture balance มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วเวลามันบางคนที่ขาโก่งหรือยืนแอ่นพุงหรือยืนแบบขาแบบงอไปด้านหลังอย่างเงี้ยซึ่งพวกนี้แหละมันคือ
อืม อืม อืม
balance ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันถึงแม้จะเป็นตัว made to measure เขาก็สามารถทำให้ผ้าด้านนอกยาวกว่าผ้าด้านในสำหรับคนที่ขาโก่งได้อะไรเงี้ย หรือคนที่แบบขาแบะก็ต้องตัดด้านในให้ยาวกว่าด้านนอกซึ่งอันนี้แหละคือ
อ๋อ ใช่ๆๆ
balance ของกางเกงพี่บอลว่ามันไม่ใช่ว่า balance ของ Igarashi มันจะเข้ากับทุกคนอ่ะมันไม่ใช่พี่บอลว่ามันคือเขาปรับจากตัว
ครับ
base เขาเนี่ยให้มันเข้ากับ posture ร่างกายของแต่ละคนได้อะไรเงี้ย
ซึ่ง MTM ถือว่าทำได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมพี่ คือ
ได้ได้ก็คือจริงๆแล้วพี่บอลรู้สึกว่า MTM ของ Igarashi มันเหมือนกึ่งกึ่ง bespoke แล้วแต่ว่ามันตัดในเรื่องของพวก hand finish ออกไปมากกว่า
อ๋อ บางอย่างรายละเอียด detail บางอย่างมันจะไม่มี
ใช่ใช่
hand แต่ว่าจะเป็น machine แทน
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆ บางครั้ง machine มันก็แข็งแรงกว่า hand บ้าง
ก็อยู่แล้วแต่ว่าเออมันก็ความสวยงามแหละ อย่างพี่บอลก็มีทั้ง เอ็ม ที เอ็ม ทั้ง Bespoke แหละ บางช่วงไหนเราขี้เกียจรอแล้วพี่บอลก็
ก็ เอ็มที เอ็มก็ได้
เอ็มที เอ็ม อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบ Bespoke ก็ใช้เวลานานกว่า
อ่า แปลว่าจริงๆเราถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ขาใส่ ready to wear กางเกงตัวอื่นไม่ได้ ถ้า เอ็ม ที เอ็ม ของที่นี่น่าจะ
ใช่
ปรับให้ได้แน่
ใช่ ยิ่งถ้าคนแบบรู้สึกว่าแบบ balance เรามันไม่เข้ากับ ready to wear อย่างเงี้ย
ๆอืม
ปรับได้อะไรแบบบิวก็อย่างบางคนยืนแล้วแบบแอ่นพุง
ค่อมแอนพุง เขาบอกเองว่าคนไทยชอบยืนกันแอนพุงนิดนึง
หลัง ใช่ ยืนแอ่นพุงก็ต้องเก็บหลังขึ้นแล้ว เพราะว่าไม่งั้นมันหลังเรามันไปค้ำใช่อะไรเงี้ยมันก็คือ
มันจะย่นหลัง อ่า
balance ของตัวกางเกงที่ต้องปรับ
เหมือนเคยคุยกับบางท่านเขาบอกว่าช่วงที่มันเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง เขาสามารถปรับโยหน้าโยหลังให้มันเหมาะกับ balance ของแต่ละคนได้
ใช่ใช่
ซึ่งโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องละเอียดอ่อนมากนะ
ครับ
ประมาณนี้ครับ พี่บอลคิดว่ารอบนี้จะตัดเป็นอะไรพี่
รอบนี้เหรออาจจะลองดูเป็นผ้าแปลกหน่อยอาจจะเป็นวูที่มันเลียนแบบแบบการทอเหมือนเดนิมอะไรเงี้ยเห็นเขามีเอามาเป็นผ้าของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ซึ่งผ้ามีให้เลือกเยอะมากๆ length มี
ก็เป็นแรงที่ไม่ดีใช่ใช่ครับ
สามสิบ length นะครับทุกคน
พี่บอลไม่ได้เป็นคนชอบผ้าที่มันต้องเป็นแรงสูงอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราถ้าเกิดเราชอบเงี้ยจริงๆมันเป็นผ้าสต็อกเขาหรือเป็นผ้าที่เขาแบบซื้อเก็บเอาไว้เงี้ยจริงๆมันเป็นผ้าคุณภาพดีที่แรงมันไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยพี่บอลก็ตัด
อืม อืม length ที่เขาแนะนำคือประมาณ แปดถึงสิบสอง อันนี้คือ length หลักที่เขาแนะนำนะครับ
ใช่ใช่
ก็ใครสนใจมาลองดูได้ครับ ทางโชว์มี สอง วัน แต่ว่าเขาจะบินมาทุกๆ หก เดือน
ใช่
คิดว่า เอ็ม ที เอ็ม น่าจะเป็น option ที่ดีมากๆนะสำหรับใครก็ตามที่
ใช่
ขาไม่ฟิตกับ Ready to Wear ปกติแล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่บอลครับ
ครับผม ครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวไปลองครับไปไปลองไปลองไปลอง จริงๆเขาวัดเยอะมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นความสูงช่วงเอวที่เราอยากได้สูงประมาณไหนนะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมลองอยู่ก็ based on ตัวสะโพกก่อนครับ เพราะสะโพกผมค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ปรับเอวยก rise ขึ้นนะครับ ที่สำคัญน่าจะมาดู balance กันครับ detail ดี ลืมบอกไปครับว่าผ้าที่ผมเลือกสุดท้ายเป็นผ้าเล่มนี้ครับ จากโกเบนะฮะ เป็นผ้าญี่ปุ่นนะครับผม ซึ่งเลือกเป็น Cuba Beach ครับผม แผ่นแรกเลย แผ่นนี้เลยครับ สีครีมครีม ผมคิดว่าเป็นสีที่น่าจะใส่ง่ายครับ ออกโทนไปทาง taupe นิดๆนะครับ แล้วก็เป็นผ้าวูร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ มีความโปร่งค่อนข้างสูงครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดู ประมาณนี้นี่คือผ้าที่ผมเลือกครับ ก็น่าจะยับยากอยู่นะ เป็นสีที่น่าจะใส่ได้ตลอดซัมเมอร์เลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ fitting ของ Igarashi นะครับ ผมว่าเขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะ ก็คือเขาเริ่มต้นจากการที่ลองไซส์ที่สะโพกผมพอดีก่อนนะครับ แล้วค่อยๆปรับช่วงเอวนะ ซึ่งจากช่วงเอวผมค่อนข้างเล็กกว่าเมื่อเทียบกับตัวสะโพกนะครับ เพราะฉะนั้นไซส์ก็จะขยับขึ้นไปเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็มาค่อยๆเก็บช่วงต้นขาช่วงปลายขานะครับ แล้วก็หา balancing ของช่วงที่พอเราขยับไซส์ใช่ไหม balancing ระหว่างกลางตัวครับ ก็จะมีรอยยับย่นเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะต้องมาหา balancing กันว่าปรับอะไรขึ้นบ้างลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ รวมถึงการปรับช่วงด้านหลังที่แบบขาอาจจะใหญ่ไปหน่อย ก็มีการเก็บช่วงก้นเล็กๆน้อยๆนะครับ รวมถึงยาวไปถึงปลายขานะครับ ให้มัน slightly taper นะครับ แต่ว่า part ที่ยากที่สุดเลยคือนอกเหนือจากดีไซน์ก็ต้องเป็นผ้าครับ คือจริงๆแล้วอยากแนะนำผ้าที่มันเป็นแบบผ้าสต็อกเขานะ อันนี้เป็นผ้าสต็อกของ Igarashi นะครับ ก็จะมีผ้าให้เลือกหลากหลายมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นลินินนะฮะ ใครที่คิดว่าอยากลองผ้าแปลกๆครับ ผมว่ามันเป็นผ้าอาร์คายที่เขาเก็บมาไว้นะฮะ บางอันอาจจะเป็นวินเทจอาจจะไม่มีผลิตแล้วนะครับ แต่บางอันอาจจะเป็น running อยู่นะฮะทีนี้อย่างที่พี่บอลบอกไปครับว่า Igarashi เป็นช่างที่ทำ trouser อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ทำมาประมาณ สิบหก ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเป็น master ของ trouser maker จริงๆ ในญี่ปุ่น ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ยืนท่าทางแปลกๆ ไม่เหมือนคนอื่น หรือว่ามีการงูหน้า หรือว่ามีการที่แบบขาค่อนข้างเป็นรูปตัว X อย่างเงี้ยอยากให้เขาปรับ balance ให้ผมคิดว่าทำได้ง่ายมากๆนะครับ จับนิดๆหน่อยๆ ดึงนิดๆหน่อยๆเขาก็สามารถปรับให้ได้เลยโดยตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองก็มาด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ fitting ครับ แต่สุดท้ายต้องรอดู finishing ครับว่าออกมาสวยงามแค่ไหนคิดว่าไม่น่าพลาดแน่นอนดูจากทรงของพี่บอลที่ใส่ให้เห็นวันนี้นะก็ประมาณนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีฮะก่อนจากลาฮะ
ครับ
มีพี่ไมค์เขาอยากโปรโมทขายของบางอย่างครับมา
อ่าครับ ฝาก
ฝากอะไรฝากอะไร
แจ็คเก็ต
ของ
คามูชิตะคอลเลกชันใหม่
ทำไมคุณใส่แล้วดูเท่กว่าทุกคนที่ใส่เลยครับ
อันนี้พี่พูดไปเรื่อย
<laughs> ของชิตานะ คอนทินัมนะครับ ก็ใครสนใจมาลองได้
คอนโดมิเนียม
คอนโดมิ